สวัสดีค่ะ พบกับ yingtammychannel กันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องนี้ค่ะ เครื่องนวดหน้าร้อนเย็น สมัยนี้นะคะ วิวัฒนาการทำให้เราสามารถนวดหน้าเองอยู่ได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ให้คลินิกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เครื่องนี้นะคะ มันเริ่มมาจากเท้าความนิดนึง เราเคยดูสัมภาษณ์ซองเฮเคียว นางว่านางใช้น้ำแข็งถูหน้าทุกวันหลังล้างหน้าเป็นเคล็ดลับความงามทำให้เป็นสาว 2,000 ปี เราก็ทำบ้าง แต่ปัญหาก็คือทำได้ไม่กี่ครั้งก็ขี้เกียจ เพราะว่ามันจะต้องแบบอาบน้ำเสร็จเดินออกไป นอกห้องน้ำไปเปิดตู้เย็นแล้วก็แงะน้ำแข็งมาถูหน้าอะไรเงี้ย มันก็เย็นสบายดีแหละ แต่ถึงเวลาเราทำได้ทุกวันไง แล้วก็อยู่ดีก็มีพวกโฆษณา Facebook เด้งมาอะไรเงี้ย มีเครื่องนี้ก็เลยพบว่าวุ้ โอ้ยนี่น่าสนใจอะไรเงี้ย ก็ตัวเครื่องนี้มันจะแบบปรับอุณหภูมิร้อนเย็นได้อะไรเงี้ย แล้วเราก็มาถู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 หน้า ก็เลยลองสั่งมาดูค่ะ ทีนี้ก็มันก็มีหลายรุ่นหลายราคามาก อันนี้ก็เป็นรุ่นที่แบบคำนวณแล้วว่าเอ้ยมันน่าจะแบบคุ้มค่าที่สุดที่หาได้ใน Shopee Lazada อะไรเงี้ย ซื้อมา900กว่าบาทนะคะ ปรับอุณหภูมิร้อนเย็นได้ แล้วก็มีแสงที่เขาเคลมว่าแบบบำรุงผิวประโยชน์ต่างกันไปตามสีของแสงนั้นๆ อ่ะ มาหญิงจะรีวิวให้ดูว่าหญิงซื้อมาแล้ว หญิงทำอะไรกับมันบ้างค่ะ เริ่มจาก หลักๆเราอยากใช้แทนน้ำแข็งเนาะ ประโยชน์ของน้ำแข็งก็คือความเย็นอะไรเงี้ย ก็จะช่วยกระชับรูขุมขน แล้วก็ส่วนตัวหญิงจะเป็นคนที่ใต้ตาเนี่ยค่ะ จะเป็นแพนด้าตลอดเลยอะไรเงี้ย ใต้ตาจะดำง่ายเพราะว่าตาโตแล้วก็แบบภูมิแพ้ ทีเนี้ยเมื่อก่อนก็จะใช้แตงกวาบ้าง ช้อนแช่ตู้เย็นบ้าง ถุงชาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ มาโปะใต้ตาเพื่อลดอาการบวมแล้วก็อาการดำ ซึ่งพอมีเครื่องนี้เครื่องเดียวก็คือจบ เราก็ หลังอาบน้ำล้างหน้าทาครีมตัวแรกมอยเจอไรเซอร์เสร็จก็เปิดที่ไปที่โหมดเย็นสุด 5 องศาอะไรเงี้ย แล้วก็นวด หน้าให้แบบรูขุมขนมันปิดแล้วมันก็จะ เรียกว่าอะไรอะ เพลินฟินมากอะ แล้วก็เอามาโปะตรงนี้ แทนแตงกวาและแทนทุกสิ่งที่เคยทำมาค่ะ มันลดอาการบวมได้เพราะมันเย็น ก็โปะไว้เลยตอนเช้าเนี่ยตอนเช้าหลังจากทาครีมเสร็จก็จะโปะไป นวดทั้งหมดก็จะเวลารวมกันไม่เกิน3นาทีค่ะสำหรับตอนเช้าเนาะแค่นั้น หลังจากนั้นก็ทากันแดดแต่งหน้าอะไรไปทำงานตามปกติเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนเย็นก็จะเพิ่มความพิถีพิถันในการดูแลใบหน้าด้วยเครื่องนี้ ก็คือถ้าเป็นวันที่มีเวลาแล้วก็ไม่ขี้เกียจมากเราก็จะมาร์กหน้าค่ะ ก็มีแผ่นมาร์กหน้าเยอะแยะมากมายที่ซื้อมาหลังจากที่แบบเจอลดราคาบ้างไปเที่ยวบ้างอย่างเงี้ยก็แช่ตู้เย็นไว้เนาะแล้วพอมีเวลาเราก็แบบ แกะ แล้วก็มาร์กซึ่งถ้าเพื่อนๆแบบแช่ในตู้เย็นน่ะมันจะแบบเย็นแล้วก็ฟินมากใช่ไหมแต่ว่ามันจะเย็นไม่นานพอมันเจอแบบความร้อนจากผิวหน้าเราอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเรามีเครื่องนี้ค่ะเราก็เปิดไปที่โหมดเย็น5องศา แล้วก็เปิดเพลงเบาๆหลังจากที่เหนื่อยล้ามาทั้งวันมาสก์หน้าแล้วก็เปิดไอเย็นที่เครื่องนี้แล้วก็นอนนวดไปเลยค่ะโอ้ฟินมากพูดเลยแล้วก็เขาก็เคลมว่า มีโหมดนี้ โหมดไฟ LED LED จ้า LED นี้นั้นเขาก็ว่ามีแสงสีฟ้า แสงสีฟ้า แสงสีแดงเห็นไหมเนี่ยแสงสีฟ้าแสงสีแดง อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แสงรวมอะไรอย่างงี้มากมายประโยชน์ของแสงสีฟ้าช่วยลดสิวอักเสบแสงสีแดงช่วยกระตุ้นคอลลาเจน แสงสีเขียวช่วยลดการสร้างเม็ดสีแสงสีผสมช่วยใบหน้าดูกระจ่างใสซึ่งแต่ซื้อมาสารภาพว่าเพิ่งอ่านเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถึงเวลาจริงๆอ่ะ วันที่เราจะ นอนสบายแล้วหลับตานวดไปถึง20นาทีเวลามาร์กหน้าเขาให้20นาทีถูกปะคะ เราก็จะตั้งเวลาแล้วก็หลับตาไป20นาทีอ่ะเวลาอย่างนั้นจริงอ่ะน้อยมาก เอาจริงๆแล้วเราก็อยากจะแบบมาร์กหน้าไปแล้วทำนู่นทำนี่ไปด้วยทำงานไปด้วยหรือว่าดูทีวีหรือว่าดูซีรีส์ไปด้วยแล้วก็เปิดเป็น โหมดเย็นแล้วก็ถูไปด้วยแล้วก็นั่งดูทีวีไปเพลินๆได้ ซึ่งถ้าเรา เปิดไฟไปด้วยอะค่ะเพื่อนๆแล้วเราดูอย่างอื่นไปด้วยอะมันเข้าตามันแสบตาเนี่ย แล้วเราก็ไม่เชื่อว่าแบบ900กว่าบาทมันจะรักษาอะไรผิวได้อะไรเงี้ยก็เลย ไม่เปิด นวดให้มันเย็นๆเฉยๆนั่งดูทีวี ก็สบายผิว พอแล้วอะแล้วก็ อีกอันนึงที่ไม่ได้ใช้ที่อยากจะบอกก็คือโหมดร้อน โหมดร้อนไม่ใช่ไม่ดี เขาเคลมว่าโหมดร้อนเนี่ยช่วยละลายสิ่งอุดตันเปิดรูขุมขนสลายไขมัน แต่ว่า สิ่งนี้ถ้าผู้หญิงวัยเดียวกัน และ มีการฉีดโบมาจะเข้าใจกันว่าความร้อนจะทำให้โบท็อกละลายก่อนเวลาอันควร <laughs> ฉะนั้น2เดือนที่ผ่านมาพูดเลยว่าโหมดร้อนไม่ได้ใช้ค่ะใช้แต่โหมดเย็นนะคะ โบเราจะได้อยู่นาน3เดือน6เดือนอย่างที่คุณหมอบอกค่ะ เพราะว่าอันนี้แค่900ค่าโบแพงกว่าเยอะ เขินเลยอ่ะอันนี้ค่ะก็คือ อย่างที่บอกหญิงลองใช้มาประมาณ2เดือนแล้วรู้สึกว่าผิวดีขึ้นมันก็เนียนกระชับนุ่มขึ้นแล้วก็รูขุมขนก็เล็กลงแล้วก็ถ้ามันมีหลายรุ่นมากถ้าเป็นรุ่นที่บางรุ่นรุ่นแรกๆอ่ะมันจะมีปลั๊กไฟอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่ามันไม่สะดวกรุ่นนี้มันก็จะเป็นการชาร์จแบตจะชาร์จทีก็เสียบชาร์จแล้วก็แบตเต็มครั้งหนึ่งอ่ะใช้ทุกวันเช้าเย็นก็จะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆซึ่งเราสามารถชาร์จเต็มแล้วก็ไปต่างจังหวัดข้างคืนนึงหรือข้าง 2-3 คืนมันก็ยังไม่หมดอะไรเงี้ยมันก็สะดวกแล้วหญิงก็วางไว้ในห้องน้ำเลยหน้ากระจกอะไรเงี้ยทาครีมเสร็จก็หยิบขึ้นมา โดยที่ถ้าเกิดว่ามันมีปลั๊กไฟอ่ะเราก็รู้สึกไม่สะดวกใจในการเสียบปลั๊กคาไว้ในห้องน้ำนี่มันดูอันตรายเนาะนี่ก็ ถ้าเพื่อนๆจะใช้แค่เท่าที่หญิงใช้อ่ะ รุ่นที่มันเย็นอย่างเดียวมันถูกกว่า500ก็มีเดี๋ยวนี้เปิดถูกกว่านั้นอีกนะก็ลองเลือกหากันดูค่ะนี่ก็มาแนะนำ รีวิว item ดีๆที่ดีกับผิวเราโดยที่เราไม่ต้องไปเสียตังค์หลักพันหลักหมื่นให้กับคลินิกนะคะทำเองก็ได้ง่ายจังค่ะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะสำหรับการรีวิวเครื่องนวดหน้าร้อนเย็นเครื่องนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย